นายนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ในฐานะโฆษกสำนักงานปปช.นะคะก็ได้ออกมาแถลงข่าวบอกว่าเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคมที่ผ่านมาศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางค่ะได้มีการอ่านคำพิพากษาในคดีระหว่างอัยการสูงสุดผู้ร้องกับนายสาธิตอดีตอธิบดีกรมสรรพากรผู้ถูกกล่าวหาในคดีร่ำรวยผิดปกติค่ะศาลฎีกามีคำพิพากษายืนตามศาลอุทธรณ์นะคะในรายการสั่งซื้อทองคำแท่งในชื่อของนายสาธิตกับบริษัทฮั่วเซ่งเฮงคอมโมดิทัส รวม 15 รายการด้วยกันคือเป็นทองคำแท่งน้ำหนักรวม 20,976 บาทซึ่งมีมูลค่าปัจจุบันกว่า 871 ล้าน5แสนบาทค่ะเป็นราคาทองคำแท่งณวันที่ 17 กรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งก็จะตกเฉลี่ยบาทละ 40,000 กว่านะคะ ให้ทั้งหมดนี้ตกเป็นของแผ่นดินรวมกับทรัพย์สินรายการอื่นๆที่ศาลอุทธรณ์พิพากษาให้ตกเป็นของแผ่นดินอีกหลายรายการด้วยคดีดังกล่าวค่ะปปช.ได้มีมติชี้มูลความผิดในสาธิตเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมสรรพากรในคดีร่ำรวยผิดปกติเมื่อ 28 ตุลาคม 2559 โดยรายการทองคำที่อายัดไว้ ในระหว่างกระบวนการพิจารณาคดีนี้สำนักงานปปช.ก็มีการฝากไว้ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยให้เป็นผู้รับมอบและเก็บรักษาไว้ตั้งแต่ปี 62 ค่ะและศาลฎีกามีคำพิพากษาคดีถึงที่สุดแล้วนะคะทองคำดังกล่าวก็จะตกเป็นของแผ่นดินในช่วงปี 61 ถึงปี 67 ค่ะยังมีคดีที่ปปช.เองมีมติชี้มูลแล้วก็มีการร้องขอให้ศาลยึดทรัพย์ให้ตกเป็นของแผ่นดินอีกหลายคดีเลยซึ่งตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการพิจารณาของศาลค่ะ